เดวิด ออนสตีน และฟาบริซิโอ โรมาโน สองเหยี่ยวข่าวคนดัง ได้ออกมาประสานเสียงยืนยันว่า เชลซีปิดดีลคว้าตัวเคียร์แนน ดิวบิวรี่-ฮอลล์ มิดฟิลด์ชาวอังกฤษจากเลสเตอร์ซิตี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยคาดว่าค่าตัวอยู่ที่ราว 30 ล้านปอนด์ ประมาณ 1,380 ล้านบาท เดวิด ออนสตีน นักข่าวจากดิเอธเลติกรายงานว่า เชลซีบรรลุข้อตกลงกับเลสเตอร์ซิตี้ในการคว้าตัวดิวบิวรี่-ฮอลล์และนักเตะเตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายในวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน ก่อนเซ็นสัญญากับสิงห์บลูจนถึงปี 2030 ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวแวดวงลูกหนังชาวอิตาเลียน ก็ยืนยันว่า ดิวบิวรี่-ฮอลล์จะย้ายไปเล่นให้เชลซี หลังจากที่ทั้งสองสโมสรเจรจาขั้นตอนสุดท้ายลุล่วงเรียบร้อย โดยเขาได้ประกาศวลีเด็ด Here we go ที่เป็นสัญลักษณ์ของการยืนยันการย้ายทีม ดิวบิวรี่-ฮอลล์เป็นนักเตะที่เติบโตมาจากทีมเยาวชนของเลสเตอร์ซิตี้ โดยมาอยู่กับสโมสรตั้งแต่ปี 2006 ก่อนจะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2017 และเคยถูกส่งไปให้แบล็กพูลและลูตันทาวน์ยืมใช้งานในปี 2020 และ 2021 การย้ายมาร่วมทีมเชลซีของดิวบิวรี่-ฮอลล์จะเป็นการเสริมทัพสำคัญสำหรับทีมสิงห์บลูในการเตรียมพร้อมสู้ศึก premier league ฤดูกาลหน้า